สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ GangEarthV2 เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 ด้วยนะครับผมวันนี้เลยนะครับผมว่าเราจะมาตามล่าหา critical นะของ FC Online ว่ามันมีอยู่จริงไหม เนาะ critical เนาะหรือคำว่าคิทั่วเกมทั่วไปในพวกเกมแนวต่อสู้มันจะเป็นการตีธรรมดานะโดยจะมีค่าพลังโจมตี 2 เท่าหรือ 1.5 เท่าแล้วแต่การใส่ของแต่ ในเกมฟุตบอลอย่าง FC Online เนี่ยมันจะเป็น critical แบบไหนเห็นในรูปในกลุ่มโพสต์ของ FC Online เนาะ ก็จะเป็นการตีติดคีที่เป็นสีม่วง นั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าโอกาสติดมันยากเย็นขนาดไหนนะ ดังนั้นไม่เป็นการเสียเวลานะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 ด้วยงั้นเราไปหาวัตถุดิบในการตีบวกกันเลยดีกว่าเพื่อจะเห็นว่าไอ้ critical เนี่ยมันตีติดยากขนาดไหนแล้วว่ามันเป็นเริ่มได้เป็นบุญตาไหมไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะได้หรือเปล่านะโอเคนะผมเราจะไปหาวัตถุดิบกันก่อนเลยอย่างเช่นวัตถุดิบเราก็คือหานักเตะนะครับผมที่ซ้ำกันมาเลยอันนี้ผมก็ได้มาส่วนหนึ่งแล้วนะนี่เลยซ้ำกันอย่างแพทริกไคเวิร์ดอะไรอะมาต่างนะหน้าตาซ้ำกันเยอะมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบวก1บวก2เรามาตีกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็จะตีอย่างจริงจังนะไปดูกันครับผมว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์หรือมันจะน่าเบื่อขนาดไหนฝากกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 ด้วยนะครับมาครับผมมาเรามาเริ่มทำการหาตี critical กันดีกว่าของ FC Online นะครับผมมาเอาตัวแรกเลยดีกว่าการที่ติด critical มามันก็คือการเพิ่มโอกาสตีบวกนะครับเอาเนี่ยเอาตัวปี 23 ไลค์ก่อนดีกว่านี่เลยตัวแรกนะครับผมจะอยู่ข้างบนนี่ว่าตัว นี่ไงมันมีบวก3นะเราบวก1นะบวก1ขึ้น1โอกาสครั้งที่1ครับผมไปเลยเริ่มกันเลยดีกว่าป๊าบค้างครับผมไปตึ๊ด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 มันจะเตะติดคีไหม บุญตาหน่อยไม่มีเว้ยไม่มีผลนะไม่มีผลเราไปกันต่อนะครับผมตอนนี้1 2เนี้ยโอเค เราคือถ้ามาเอาต่ำกว่านะสมมุติว่าถ้า2 2มา1ได้แต่ถ้า2มา2 2มา2น่าจะได้แหละแต่ถ้า2ไป2ไปเอาตัวเก็บบวก3ไม่ได้นะไปครับผมกาครั้งที่3 Critical FC Online หน้าตามเป็นแบบนี้หรือเปล่าอันนี้เขาเรียกว่าแหกโอ้ยแต่แหกแบบว่าไม่ขึ้นบวกไปนะถือว่ามันก็อันตรายอยู่นะอันนี้ไม่รู้มันเห็นเป็นตัวแรกอะเมื่อกี้ที่ว่ามันไม่ขึ้นบวกอะมาต่อไปเราตัวเดิมแหละเขาเรียกไล่ๆเป็นฉากๆกันสู้ก็คือบวก3นะใช่ไหม มาเราบวก1ซ้ำครับผมเอาให้มันเต็มไปครับผม Critical 5โหไม่ขึ้น4แม่งอยากเห็นหน้าตาคีมันเป็นยังไงอ่ะ เอาใหม่ครับผมโอกาสครั้งที่เท่าไหร่วะครั้งที่3ป่ะครั้งที่3ใช่เอาไม่รู้นั่นแหละ ก็เห็นเขาโพสกันเนาะว่าติดคีมันเป็นยังไงนี่เราก็เลยแบบมันลองเดี๋ยวว่าหน้าตาคีมันจะเป็นไงมันจะเป็นแบบคีหรือคุคีบวก5ไม่ขึ้นคีนะครับขึ้นคีเป็นเสือกติด5เฉยมาเราขึ้นไม่ต่อต้องเอาให้สุดครับผมอันนี้คี คือจะคีขึ้น6ไอ้ถูกแล้วอันนี้ต้องคีขึ้น5ก่อนแล้วก็ตัวบวกอันนี้ดัสอันนี้วอสโอเคนะครับผมอันนี้มันจะถ้ามันติดคีมันจะขึ้น7นะถ้าติดคีมันจะขึ้น7เลยเชื่อผมไหมถ้ามันติดคือแบบมันก็โชคดีแล้วว้าไม่ติดเว้ยอันนี้ก็กู้กลับคืนนะพอใช้ตัวจำคล้ายๆกันแหกอะแต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้กลับคืนเท่าเดิมมันไม่มีอันนี้ก็3ไหน3 3ไม่ได้เว้ยเรามอจะขึ้นป้องกันตอนนี้ก็โอกาสติดมันยากมากเลยนะติดคีเนี่ยหรือมันติดเฉพาะในมือถือวะเราไม่รู้วะเนาะไปครับผมสุขสันต์วันวาเลนไทน์ไม่ครับผมอันนี้ก็แหกแล้วก็กลับคืนนะผมขึ้น3โอ้ไม่คีครับเพื่อเราจะเจอวันนี้เราจะเจอไหมหรือเราไม่เจอวะตัวเรายังมีครับผมอะไรยังมีแล้วก็บวกได้เรื่อยๆเลยไปครับผมขึ้น5ไปเลยขึ้น5ไหมขึ้น5ไหม ไม่ขึ้นขึ้น4ก็ยังไม่จบคลิปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดติดตามGangEarthV2 ให้ด้วยนะผมเนาะเพื่อมาทำการแบบทำคลิปอย่างเงี้ยนะอันนี้เอา4ขึ้น5นะมันจะติดมันจะแหกหรือเปล่า หาตัวกันอันนี้ไม่ซ้ำโอเคไปครับผม คริติคอลขึ้น6ไปไม่ขึ้นครับขึ้น5อยู่เหมือนเดิมนะโอ้โหมันตียากตีเย็นจริงเลยเว้ย อันนี้ตัวเขาเรียกตัวอะไรที่มันมีติดคีเราก็จบแล้วนะครับผมอันนี้ ต่อไปเราใครดีอ่ะ นี่ดีกว่า อันนี้มา ตัว อะไรมันจะอยู่ข้างบน นี่นะครับอย่าลืมแชร์เข้าไปในกลุ่มมันนะครับผมเนาะจะได้เป็นกำลังใจนะว่าคนดูเยอะแยะนะครับมาผม FC Online มันเขาจะโชว์คีย์ให้เราเห็นหรือเปล่าผมพิสูจน์แล้วนะว่ามันมีจริงไหม อันนี้คือแหกแล้วก็กลับขึ้นมาโอ้โหขึ้น2มา ต่อ4 บวก 2เป็น6 4 บวก 2เป็น6เอาตัวมันซ้ำเลยอะแต่คนละเปลี่ยน ไปครับผมตีแบบติดขี้ตีข้อโดยGangEarthV2 โป๊ะ อันนี้แหกแล้วคืนมานะครับโป๊ะไม่ติดอีกอะอยากเห็นสีม่วงว่าติดขี้มันเป็นยังไง อันนี้ถ้าเอา2ไป3ไม่ได้นะเห็นนะมันจะขึ้นเลย เราต่อเอา3 3บวก2มันก็ต้องขึ้น5สินะซามูเอลเอโต้เป็นผู้บุกเบิกในการตีติดคีรอบนี้นะครับผมก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมไปครับตี ติดคี แหกโอ้ อันนี้ตัวนี้ก็หมดแล้วนะครับผมเรามาหาอีกตัวหนึ่ง ใครดีนะอันนี้มี3ตัวโอเคโอกาสใช้เปลืองกันเนี่ยมาครับผมตีแบบติด critical ต่อเนื่องครับ ตีแบบติด critical โอ้โอ้โหไม่ติดขีมาเรายังเหลืออีกตัวนะครับผมแต่ว่าขอต้องช่องมันต้องเต็มถึงโอกาสมันจะติดกูใช้ตั้ง5ตัวเลยวะไปครับผมในการตีติด critical อยากเห็นเป็นบุญตาผม critical หน้าตาเป็นไงหรอโอ้โห ไม่ขึ้นชิ ไปต่อเนื่องครับผมเราจะทำการล่า critical นะว่ามีอยู่จริงไหมเอาตัวนี้เลย104เราใส่นี้ไม่ซ้ำ โหไม่เต็มเลยมาเราไม่เต็มไม่เป็นไรไปครับผม critical ครับไปขึ้น6ไปหนูอีหนูโอ้โห ยังมีกู้กลับคืนมานะโอ้โห ขมปากเรา4เอา4บวก2มันต้องขึ้น6ใช่ป่ะเรามันต้องคู่วิลเลียมอ่ะวิลเลียมปุ๊บเนี่ยเลวานไม่ได้นะเดี๋ยวแต่งานเข้าตีแบบติด critical ครับผมรอบเท่าไหร่ไม่รู้แล้วปั๊บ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  แหก สุดยอดคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ยาวนานที่สุดนะว่าได้นะในการทำมาอันนี้เยอะอันนี้เยอะเอาไปโดนใช่ปะไปโจ มา เอ้าไม่ลืมตัวมันเอ้ยมีด้วยเฮ้ยไม่ใช่เว้ยคนละสีกัน ลืมมันได้ไงเนี่ย ทำท่าจะตบโกอีบวกแบบ critical มันจะขึ้น3นะไอ้ครับผมพี่น้องนี่แบบ critical ไหม critical ไหม ครับไม่ นี่ก็เป็นเวลาพอสมควรแล้วเนาะอุ้ยมันตียากมากเลยตีกี่รอบแล้ว อย่าลืมช่วยกันนับให้หน่อยนะครับผมว่าผม ตีไปทั้งหมดกี่รอบแล้วนะครับผม จะได้แบบว่าเฮ้ยคุณดูจริงคุณดูผมจริงเปล่าเนี่ย ถ้าดูก็ขอบคุณมากนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามถ้าแบบว่ามีแชร์ได้นิดนึงก็ดีนะครับผมเนาะไปครับผมกับการ ตีติด critical โอ้ ไม่ มันถามว่ามันยากมันยากนะ มันยากที่จะทำให้เรา เอียโลมาเอียโลเลย หาวัตถุดิบมัน ไปเลยครับผม กับการตีติด critical ไหม มันยากจริงนะคลิปนี้ มาต่อวันนี้มีเยอะมีเยอะไม่ต้องกลัวแต่เราลองใส่ไป2ตัวดีไหมเอาใส่2ตัวดีกว่าไอ้คนไม่มีคู่คนไม่มีคู่เราจะทำการตีแม่งทิ้ง คริติคอลแห่งการศรัทธา มันมีอยู่จริงไหม ไม่จริง มันยังไม่จริงอะ นะครับผมในการคริติคอลอีกครั้งสักครั้งหนึ่งแล้วก็แบบพิสูจน์อยากให้เห็นอยากให้ทุกคนดูนะว่าการตีติดคริติคอลมันเป็นยังไงความรู้สึกมันจะได้แบบว่าเอามาใช้มาเรียกว่าการคำนวณเปอร์เซ็นต์นะในการตีแบบไม่ต้องหวังลมๆแรงๆนะครับผมก็ดูเอาแล้วกันนะอันนี้แค่ตัวไม่กี่ตังค์นะ ถ้าตัวแบบว่าหลายตังค์ก็ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นโอเคไม่เป็นไร ไออองลีตัวนี้นี่ไม่ซ้ำโอเคไปครับ ตีบวกแบบ ตีแบบว่าตีแบบติด critical มา critical ไหม คิดสิ คิดถึงคาปูชิโน่ไม่ขึ้น5เฉยหมดแล้วขึ้น5ก็ดีอ่ะ ต่อไปเป็น นี้แล้วกัน แต่ว่าตัวมันจะไม่พอดิ มิลิเตา ที่ใครเปิดอันนี้นี่ล่างๆไม่มีคู่ ไม่มีคู่ก็จำหัวสินี่ทำหน้า ตกใจใครวะ ไปครับผมแกงเออร์ที่ทูตีติดชี อันนี้แหก ตีแต่ว่าตั้งแต่ตีมายังไม่ค่อยแหกนะ ลองเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะว่ายังไง นี่หมดแล้วตัวนี้ หมดแล้วก็ไร้ประโยชน์สิใช่ป่ะ เอามิลิเตาก็ได้วะ มามิลิเตาเยโร่ไปแก๊งมาลิ ไปขึ้น4ครับ มิลิเตาขึ้น4ตีแบบ ตีติด critical ไม่ขึ้น มันยากเว้ยมันยาก ว่าทำไมเขาบอกว่าตีในคอมมัน ไม่ค่อยเห็นกัน มันยากอะ มาแพทริกไคเวิร์ด แพทริกไคเวิร์ดเริ่ม สายใส่ อีกคนหนึ่ง ในเจงกฤษ มาผมแพทริกไคเวิร์ด จะขึ้น5หรือเปล่าไปดูกันครับ ไอ้ยะไอ้ยะ โอ้โห ทำไมมันไม่ขึ้นนะ อ๋อมันยังมีอะไรอยู่ แต่อะไรที่ดีมันจะหมดไป ใช่เอาจะหมดแล้ว เอาอันนี้ก่อนละกันอะไรไม่ค่อยมีหมดละเฮ้ย โอ้โหมันยากเว้ย เรียกแพทริกไคเวิร์ด ตีแบบติด critical ครับ ลืมหาตัวตีบวกอีกทีหนึ่ง ชี้ไหมครับผมชี้สิชี้ ไม่ชี้ ไม่ชี้ ผมมันจะชี้ละชี้ชี้ คลิกคลิกคลิก เอามาตัวหลักนี่ดีกว่า อันนี้มีเยอะ จัดเต็มที่ครับหนู เราใช้2ตัว ลวดเลยครับ2ตัวลวด อุ้ยมันสุกุยสุกุยสุกุยไหมสุกุย จุกรูอ่ะ เด็กหงอะไรเด็กหง มาต่อครับผม โอ้ใครมันรอดดิเอาไปที่ใครบทไป อันนี้ไม่ต้องแล้วกัน ต่อไปบูดูชี่อ่ะ ไปติดคีที่ข้อไหม โอ้โหอันนี้แบบแหกคือเหลือ0อ่ะอาจจะไม่ขึ้นเลย ให้1เห็นไหมสุดยอดอ่ะแม่งน่ากลัวนะ ใครแบบว่าอยากติดคีจะทำไป จบเฮนะเว้ย ทำไปปุ๊บเฮ้ยเหลือ1ทำไมไม่เครียดดิ ต้องเครียดหรอกเกมนี้ มีเตา อันนี้แล้วกัน แพทริกไคเวิร์ดขึ้น6ไหมไปครับ แพทริกไคเวิร์ด ขึ้น4ครับปุ้ม เดิมเหมือนเดิม แพทริกไคเวิร์ด หัวไหล่ก็ไม่มีแทบไม่มีแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปหาไหล่กันนะมากันต่อครับผมมาเริ่มเลยครับไม่เป็นการเสียเวลาบวก8ไม่ใช่บวก8 critical ไม่ขึ้นครับ ต่อ ไปครับผม critical ไหมโอ้ไม่ขึ้น มันยากเว้ย เอาแป้ง5ตัวเลย ถ้า critical ครั้งนี้ขึ้นมันจะขึ้น5นะไปครับ ตีข้อ ตัวนี้แหกแต่ข้อแหกลดไป2แหกแต่ข้อ บุญชี่เหรอครับผม critical อีกทีนึง มันยากมากเลยนะ ขอ critical ทีนึง จบคลิป ขึ้นยากเว้ย ขึ้นยากขึ้นเย็น โอเค critical ไหม ไม่ขึ้นเว้ย โอ้ มันยากจริงๆเลยท่านผู้ชม เนาะ มันยากขนาดนี้ อย่าลืมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม GangEarthV2 ให้ด้วย นี่แหละ จะได้แบบมีกำลังใจทำคลิปใน EP ถัดไปนะครับ Critical ขึ้นนะ Critical Critical ไม่ขึ้นเว้ยไม่ขึ้นมาต่อครับผม นะ Patrick and Kaiwas ถามว่าอะไร อะไรมีไม่ค่อยมี ถ้ามันจะติดคีทีมันจะไป6เลย ไปครับผม FC Online Critical อันนี้ Critical แหก เอาเรื่อง ไม่ครับ ไม่ Patrick Kaiwas Critical ขึ้นบวก5มันยากเย็นขนาดนี้ มันยากเย็นขนาดนี้ อย่าเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 ให้ด้วยนะ อะไรคือจะหมดแล้วนะ การตีติด critical แบบ GangEarthV2 นี่แหกแบบ critical อะไรอะไรร้อยหลอดแล้ว โอเคนะครับผมก็คลิปนี้มีประโยชน์ยังไง หรืออยากไปลองทำตาม ก็ไปลองทำดูนะ แต่ว่า เวลาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ว่าจะตีติดหรือเปล่า อันนี้ก็อาคลิปเกือบ2ชั่วโมงนะครับผม ก็อย่าลืม เป็นกำลังใจนิดนึงเนาะ กดติดตามให้หน่อย กดไลค์ก็พอเนาะ กดแชร์ก็ยิ่งดีนะครับผม กับ GangEarthV2 นะ โอเคนะครับผมก็สรุปนะครับผมว่าตอนแรกมีเป็น100ตัว ถามว่าติดคีย์ไหม ไม่มีเลยนะครับผม โอกาสครั้งนี้ เราจะทำ EP ถัดไปนะครับผมเนาะ ก็กดติดตามมาไว้นะครับผม จะมี EP ถัดไปนะ โอเคนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับ GangEarthV2 ด้วยนะครับผม กับการล่า Critical FC Online